ครับผมก็ถ่ายเรือนเก่าชาวไทยลื้อเวียงเมืองยองอีกหลังนึงนะฮะอ่าจริงๆหลังนี้ผมมาถ่ายทำครั้งหนึ่งแล้วก็ มาบ่อยด้วยนะครับผมแต่ก็มาก็ถ่ายตอนนี้มันอยู่ในเวียงนะฮะ อ่าเห็นไอ้ที่ห้อยๆนี่เป็นผลไม้อย่างหนึ่งไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวจะถามเขานะ อ่าชาวบ้านเขา อ่านี่เป็นส้มปล่อย อ่าส้มปล่อยที่อ่าเขาหาในป่าแล้วเอามาตากไว้ตอนนี้ กลางเวียง อ่าตอนนี้อ่าอยู่ไม่ไกลจากเวียงเมืองยอง นนอ่าที่นนก็อีกวัดหนึ่งนะอ่าวัดมันวัดจึงยืน อ่าเสาตั้งหินหลังคามูดินขอ ผมไปที่ไหนก็ถ่ายทำไว้ก่อนอ่าวันก่อนก็ไปถ่ายทำที่ยุ้งข้าว อ่าหลังเรียกว่าช้างข้าวรองข้าวอายุเกือบร้อยกว่าปีเนี่ยผมก็ยัง อ่าคลิปก่อนเคยลงไปละ <coughs> แต่บ้านหลังนี้ก็ประมาณ อ่าห้าหกสิบปี อ่าระดับกลางๆอ่าไม่เก่าจนเกินไป แต่ถ้าระดับแปดสิบปีถึงร้อยปีขึ้นนี่ถือว่าเก่านะ อันนี้อันนี้หน่อยยังนี่ หน่อยยังหน่อยยังเนี่ยเนี่ยเนี่ยหน่อยยัง มะเขือ มะเขือยังอ่ะ ฮะ มะเขือขม มันยังมันมันมักไหม้ไว้ กรอบมันเนาะ กรอบมันเนาะ
นี่นอกบ้านเลย
อ๋ออันนี้กินได้อยู่วะ กินได้อยู่วะ
ได้กะ
อันเต็มเขือบ้านนะกะ
ใช่ใช่
ฮะ
ใช่
ไม่ใช่มะเขือบ้านนะกินแล้วบ้านนะ <laughs> มะเขือขมอ๋ออ่าดูไกลๆเหมือนผลไม้นะแล้วก็เหมือนส้มเหมือนอย่างเอามาห้อยอ๋อ มะเขือขม <laughs> อ่าก็เรือนนี้ก็จริงๆก็ถ้าโบราณจะถือว่าเก่าอยู่นะ อ่า อีกอย่างหนึ่งเรือนนี้อ่าเคยอ่าสอบถามว่าเป็นทางหอนะฮะ อาจจะว่าหอคำก็ได้นะฮะเพราะเรือนนี้สืบตระกูลมาจากคือเจ้าฟ้าเมืองยองที่ อ่าที่ อ่า เจ้าฟ้าของเมืองยองนะผมตระกูลลูกหลานเขาอยู่นะผม โอ้ยมากอกดูกัน ดูธรรมชาติ ฮัลโหล อันนี้มันกอกอย่างนี้อันนี้อันนี้มันยังยังมาออกหน่อยแต่ว่ามันกอกอะมันยัง อันนี้มันกอกยังมันกอกเมืองไทยก็มันกอกมันกอกตามที่กอก อย่างมันหน่อยแต่ว่ากอกที่เอ็มได้ออกหรอ ฮะ
ได้มากกว่ามู
ก็ยังมาออกเรียกว่ามะกอกยังกินจะได้
เหมือนเหมือนเหมือนทางเมืองไทยเนี่ยเขาเอามัน
ฮะ
เอาเอาขายเขาสู้โลดขายนั่นน่ะอันเป็นกับพริกกับเกลือน่ะ
อ๋อต้นตะกี้ปอกหน่วยแล้ว นี่ส้มปู อ่าส้มปูอ่าไอ้ไอ้กระเจี๊ยบ
มันมันที่หนุ่ยตลอดอ่ะนี่
ฮะ
มันหนุ่ยตลอดอ่ะมัน
กวานเอ๊ะก็มันเจ็บกอกแต่ไม่พริกนะมันเจ๊กะ
ใจอ่ะเอาตามน้ำพริกลงเอาเอาจีได้เอาปอกเปลือกมันก็
มัก
กับพริกเกลือก็ได้
ก็มันจะเผาตามน้ำพริกมันกอกน้ำจ้ามันกอกจะไปไปในกัด
ใจอยู่ อันนั้นนี่มันโกใหญ่
อ่า
อันนี้นี่อันนั้นนี่มันหน่วยมีปีไหนมันหน่วยปอกหนึ่งอันนี้มันหน่วยตลอด
อ๋อ
เป็นสองอย่าง
อ๋อ อันนี้มันลังมามาเมืองไทยให้ไกลก่อน มาเมืองไหน
มาเมืองไทยรู้มาทางเมืองหอของพวกเรานี่
ฮะ
มาทางไหนของพวกเรา
อ๋อผลไม้ มะกอกตัวเล็กๆน้อยๆเนาะ อ่า มะกอกฝรั่งเหรอใกล้ก่อน มะกอกฮออ่ะมะกอกฝรั่งอ่ะ
เหลือ
มะกอกเรือ <laughs> มะกอกลือปลูกอ่าปลูกที่เมืองยองต้องเรียกมะกอกลือละ <laughs> อ่า อ๋ออ๋อนี่เนาะ
ก็หนุ่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินอยู่อ่ะ
กินอยู่
อ๋อเดี๋ยว
มันกรอบ
ก็ต้นที่อ่าหน่วยหน่วย อ๋อ
มันสีแดงก็
มะกอก
ฮะ
ของมึงแขของมึงหอมเลยก็
ก็มึงแค่พูดละ
น่าจะมาเมืองเคเนาะไผ่มาปลูกกับมัว
ไทยของมึง คงใช้เอาตังเมืองหอมาละ
มึงหอมมากแก
เนาะ
หอมา
เขาทำได้ต้นใหญ่มันจะใหญ่นะเนาะอ๋อมะกอกมะกอก อ่าผลไม้แปลกๆทำไปก่อนนะอ่ารู้จักบ่รู้จักกับอ่าบางท่านอาจจะรู้จักนะมะกอกมะกอก อ๋อ อ่าเคยถ่าย อ่าทุเรียนเทศตอนนั้นแต่นี้ไม่มีไม่มีลูกแล้ว อ่าเคยมาถ่ายทำครั้งหนึ่งนะผม มาดูบ้านนี้อีกครั้งหนึ่ง เสาตั้งหินหลังคามุงด้วยขอนะเก่าอยู่เหมือนกัน ครับผมได้ดูกันต่อขอบคุณครับผม